สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชม Giorno Plus 125 อีกคันนะครับนะครับ มาถ่ายทีเดียวก็ถ่ายหลายๆคันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับนะ จะเป็นตัว abs นะครับ ชุดแต่งนี่จะเป็นชุดแต่งที่มาคู่กับรถเลยนะครับ นะฮะนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคู่กับรถในตัวของสีตัวไหนนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยไปจับชุดแต่งที่เขาถอดออกมาจากรถที่เพิ่งออกมา แล้วก็มาจับยัดใส่เจ้าคันนี้เลยนะครับนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นคู่ตัวของเจ้าสีนี้เลยหรือไม่ หรืออาจจะเป็นเพราะสีดำหรือเปล่า หรือสีขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ แต่ชุดแต่งชุดนี้นะครับก็นะฮะ เป็นชุดแต่ง h2c นะครับ เห็นไหมเอ่ย ทั้งหมดเลยนะครับ งานโครเมียมทั้งหมดนะครับนะฮะ จะเป็นกาดชนด้านหน้านะครับนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิวบังลมนะครับ ด้านบนนะครับนะ ชิวด้านบนเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับนะ ตัวนี้เป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นครอบตัวหนังสือ Honda นี่ก็เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ wrap นะครับ นะเป็นงานยกมาเลย นะฮะ ก็ดูเนียนตาดีนะ เนียนเนียนเนียนนะ น่มีด้านหน้าอ๋อมีท่อด้วยนะฮะช่วงท่อนี่นะ อันนี้เหล็กหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจ แต่มันไม่เงามากนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ กันตกท้ายนะครับ ไว้มัดสัมภาระนี่ก็เหมาะสำหรับสายเดินทางนะครับ นะ เดินทางสะดวกเลย ใส่กล่องก็ได้ เอาไว้สำหรับพาดกระเป๋าก็สะดวกดีนะฮะ นี่ นะ ตัวนี้นะครับจะต่างจากรุ่น standard ก็คือจะเป็นตัว abs นะครับ นี่ นะ abs นี่ครับ ทำให้ดูนี่ ครับ abs ก็จะมีร่องเซ็นเซอร์ของเขาอยู่เนี่ยครับเนี่ย นะ นี่ แล้วก็จะมีตัวสายเซ็นเซอร์ของเขาอยู่ที่ตรงนี้ จะมีตัวแตะอยู่นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ สังเกตได้ครับว่า ตัว abs กับตัว standard ต่างกันตรงไหนอีก ต่างกันที่ปั๊มครับนะปั๊มจะเป็นตัวนี้จะเป็น Nissin 2 pot นะฮะสีออกทองทองนะฮะ นะถ้าเป็นตัว combine brake จะเป็นปั๊ม Nissin 1 pot สีดำนะสังเกตง่ายๆ อีกทีหนึ่งหรือเรามามองที่สติกเกอร์ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย จะเขียนว่า abs นะ อีกตัวหนึ่งจะเขียนว่า combine brake นะครับ วันนี้ก็มายืมสถานที่ของวัดลวกนะครับนะ ใครอยู่โซนนี้ก็ลองดูกลุ่มได้นะฮะทำแล้วนะครับกลุ่ม Giorno นะฮะ นะ search Giorno สุขสวัสดิ์ทุ่งคุก็น่าจะขึ้นนะครับ ใครที่กำลังมองนะฮะอันนี้คลิปนี้ผมจะโชว์สีรถ นะครับ นะฮะ รายละเอียดอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะว่าผมผ่านการรีวิวเจ้ารุ่นนี้มาหลายหลายคลิปแล้วนะครับนะ ผมจะให้ดูงานสีนะสวยไหม นี่ โอ้ตัวโลโก้นี่ ออกเป็นสีดำเงานะเงา metallic เลยนะ ดูสวยเลยนะ กลืนไปกับรถเลยถ้ามองจริงๆแทบมองไม่เห็นเหมือนกันนะ นี่ สีเงาวาบเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดู U-box เจ้าตัวนี้กัน รู้ของเต็มหรือเปล่าเนี่ย นี่ U-box รถใหม่ก็อย่างนี้ครับนี่ ก็บอกอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่นะ กินน้ำมันอยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดนะ ประหยัดอยู่นะ52เลยอ่ะ นี่ U-box นี่ก็ขนาด7ไม่ใช่70สิ30 ลิตรนะครับนี่ นะครับ เปิด <coughs> U-box ง่ายๆนะครับ <coughs> แค่บิดสวิตช์ ตัวนี้นะครับไปที่ตัวนี้ครับ นะ คือบิดมาครึ่งหนึ่งอะ ไหม เปิดนี่เปิดนะฮะ อันนี้ครึ่งเดียวเราก็จะเปิดถังน้ำมันอยู่ที่ตัวนี้ เปิดเบาะ ปึ๊บ เบาะก็จะเปิดได้ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ โอเค
ไม่เคยเจอ
แต่สีนี้เหมาะกับการแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไรคลาสสิกดีนะเพราะว่าอะไรไหม ตรงนี้เป็นโครเมียมอยู่แล้ว ตัว standard ไม่น่าจะใช่วัสดุโครเมียมแบบนี้นะ
ล้ออะไรไฟเลี้ยวไฟเบรกกระพริบเนี่ยแม่งจับหมดอะไฟเบรกกระพริบแม่งจับปักปักปัก
แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วอะนะ เนี่ยจุดยึดของเขา นะครับ มีที่ห้อยกับข้าวด้วยนะ <laughs> สะดวกดี นี่ก็ห้อยจุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็ห้อยตรงนี้จุดหนึ่งได้อีกนะฮะนี่ งับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนที่กำลังมองหาเจ้า Giorno Plus นะครับยังไงก็ผมจะทิ้งตารางผ่อนไว้ที่ท้ายคลิปนะครับนะ ยังไงก็ลองแคปเอาไปดูนะครับดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ นะครับก็ขอลา ไปด้วยเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ